นี่ คือพวกเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยน้องเป็นเอกเนี่ยน้องต้อมนี่ เนี่ยมาโดนใจไทยแลนด์เนี่ยฮะ นะครับ
ค่ะ
มาแล้วครับขอบคุณครับ อ่าเพื่อนๆไปเลย นี่ก็เป็นนี่ฮะสิ่งแรกในของตลาดพี่ยาที่เป็น signature นะ นี่ครับน้ำลำไย น้ำลำไยน้ำลำไยยี่สิบบาทลำไยถังเพื่อน นี่มันยังเช้าเขากำลังเตรียมร้านอยู่นะ นี่เดี๋ยวนี้มี นี่จะมดขนมเค้กมาลงเพื่อนๆ อืม มีขนมเค้ก อันเท่าไหร่ครับเนี่ย ยี่สิบบาทครับนี่ยี่สิบเพื่อนยี่สิบบาทเพื่อน ทุกอย่างยี่สิบเพื่อนๆมาเลย นี่ ปลาทูปลาทูเนี่ย เนี่ยปลาทูก็ตัวใหญ่นะ นี่ทอดมันทอดหม้อเพื่อน ร้านนี้เดี๋ยวนี้ขายดีมากเลย
จะลืมได้ไง
ใครมาแล้วไม่กินร้านนี้เนี่ยพลาดมากเพื่อนๆ ทอดกันไม่ทันเลยเดี๋ยวนี้ อืมดู ใครไม่แน่ใจมาถึงก็ลองชิมดูเขามีให้ชิมบริการให้ชิมเพื่อน เนี่ยแต่ลูกค้ามาส่วนมากจะรู้แล้วว่าร้านนี้อร่อยจริง เกี๊ยวกรอบหมูเด้งเกี๊ยวกรอบหมูเด้งเพื่อนๆ
แม่ก่อนจ้าเกี๊ยวอร่อยค่ะสองบาทเลยจ้า
เกี๊ยวสองบาทเพื่อน เขาหมูเขาเยอะนะเนี่ยดู เห็นหมูป่ะ อืม โอ้แต่หมูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผ่าผ่าให้กินแล้วเพื่อน เดี๋ยวนี้มีมีบริการผ่าแล้วเนี่ย ถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาท นี่ เป็นลูกมีเหมือนเดิมแล้วมีแบบผ่าให้ด้วยนะเผื่อใครอยากกินเลย อันนี้เพิ่งเพิ่งตั้งร้านจ้ะ
จ้า เคยประตูจ้ากำลังตั้งร้าน
อ๋อนี่ เคยเห็นป่ะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยตับปลาทูตับปลาทู
จ้ามีตับด้วย
คนไม่ค่อยรู้จักเนี่ยเนี่ยของดีเลยเนี่ย ผัดกะเพราอร่อยมาก
จ้า
นี่ตับปลาทูนะ ร้านยาย เนี่ยกินขายร้านยายเพื่อนๆ ดีจ้า <coughs> นี่เดี๋ยวนี้ดังแล้วเพื่อน กระแสดีมาก <coughs> คนมาแบบ ใครก็ลองมาร้านร้านบังนะ กาแฟอาบัง <laughs> ตั้งตั้งชื่อให้กาแฟอาบัง เนี่ย มีกาแฟเม็ดด้วยนะเพื่อน <coughs> ใครอยากได้กาแฟเม็ดเอาไปเอาไปชงเองนะก็มีนะ กาแฟเม็ดสองร้อยห้าสิบมาครึ่งกิโล กลางเข้มนะ มีกลางเข้ม มีมีคั่วเข้ม เนี่ยเดี๋ยวนี้บังฉายแสงเต็มตัวเพื่อนสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้บอกบังฉายแสงเต็มตัวแล้วเนี่ย มาถูกทางแล้วเพื่อน
มาถูกทางครับ
มาถูกทางแล้วเนี่ย
มาถูกทางครับ
นี่นี่ขายวันละหลายร้อยแก้วแล้วเนี่ย
เอ่อเมื่อวาน เกือบมันมีอุปสรรคนิดนึงเกือบห้าร้อย
เอาเกือบห้าร้อยอืม วันว่าคนเยอะเลยนะข่าว
ครับผมเยอะมากครับ
เมื่อวานคนเยอะมากเมื่อวานวันพระเพื่อนคนเยอะมาก
ก็ชงไม่หยุดเลยครับ ชงทั้งเช้าแล้วก็ไม่หยุดเลย
อืมชงเมื่อเช้าไม่หยุดเลยยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
นะ ครับผม เพราะบางบางคือไม่สบายเพื่อนเราก็ต้องยังเป็นห่วงอยู่นะ ข้าวแตนข้าวแตนข้าวแตน สวัสดีครับข้าวแตนยี่สิบเพื่อนๆนี่ เนี่ยเดี๋ยวนี้มี เป็นตลาดผักแล้วเพื่อน เอาผักมาขายแล้วเดี๋ยวนี้ ใครมาแล้วอยากทำกับข้าวนะมามีผักมีอะไรขาย มีฟักมะระเนี่ยบวบงู ไม่ใช่แตงกวาญี่ปุ่นนะนี่บวบงูนะนี่เพื่อน มะเขือยาวมะระ แตงร้าน มีกระเจี๊ยบมี เนี่ย ธุรกิจใหม่พี่พี่ป๋องเขา
ไม่กินน้ำหนูเหรอ หนูขายแก้วละสิบห้าบาทกับยี่สิบเน่เน่เน่ของใหม่กันนี่ของใหม่
น้ำอะไร ไหน
น้ำผลไม้นี่ไง
อ๋อนี่เหรอ ไม่ได้มอง
เปลี่ยนเบื่อจากลำไยมาลองเรียนนี้ดูบ้าง
อ๋อ <laughs> ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มีน้องเชียร์ให้มาดูเนี่ยน้ำน้ำน้ำเกิดใหม่
ถ้าเป็นนมละยี่สิบ
มี
ไม้สิบห้าบาท
มีน้ำอัญชัน น้ำฝรั่ง ส้มจี๊ด ส้มจี๊ดเหรอ หา
สนใจกินไหมล่ะ
หายากนะ
ไหมล่ะห้าบาท
กินกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 ไล่ไล่ไล่สดก่อนเสร็จกัน เนี่ยเพื่อนมีส้มจี๊ด ส้มจี๊ดนี่หายากนะจริงๆอ่ะ อ่านี่เป็นอันนี้เป็นน้ำมะพร้าวมีชาไทยชาไต้หวัน ข้างในโกดังก็เลยคนก็เริ่มเข้ามากันแล้วนะ ข้างในก็เริ่มเริ่มมากัน เดี๋ยวนี่มือไลพี่ยาเขาน้องตัง นี่ นี่ก็ปลาส้มสาม นี่ฮะสามห้าบาทสามชิ้นร้อยเพื่อน ปลาส้มปลาส้ม แล้วเมนูเด็ดที่คนนิยมที่สุดอีกอย่างนึงคือนี่ฮะแกงไตปลานะ แกงไตปลาแกงไตปลา ถึงบึ้มบึ้ม อ๋อนี่ร้านหน้ายี่สิบกำลังเขายังยังเตรียม ยังเตรียมไม่เสร็จนะเพื่อน น้ำอัดลมวุ้น อยู่เหมือนเดิม อาหารหลักก็คือนะแคบหมูอย่างหนึ่งคนนิยมแคบหมูหมูแผ่นเนี่ย นี่นี่เป็นแคบหมู ตลาดตอนนี้ก็คนก็เพิ่งมาเริ่มเยอะแล้วนะเพื่อน อืมอันนี้เป็นหมูแผ่นนะ หมูแผ่น จอ อ่า ขา ขาหมูเป็นขาหมู สวัสดีค่ะ ขาหมูขาหมูจัดร้านอยู่เพื่อนยี่สิบบาท ถูกสุดในจักรวาลแล้วมั้งร้านนี้ นี่ลูกชิ้นเป็นเอกเพื่อน ลูกชิ้นเป็นเอกวันละร้อยห้าสิบโลเดี๋ยวนี้ขาย อ่านี่ครับ ยิ้มตลอดฮะมาแต่เช้าจ้ะ นะฮะก็เตรียมให้หมดแล้วอย่างจะจิ้มเลยหรือว่าจะแยกน้ำจิ้มเขาทำให้เรียบร้อยนะ แวะมาได้เลย ไม้ละห้าบาทห้าบาทเพื่อน นี่ สุดติงเพื่อนสวัสดีครับสุดติงเพื่อนสุดติง นี่สุดติงเขาทำแพ็กเกจใหม่นะ แล้วมีบริการที่ใส่กล่องให้ด้วยนะเห็นว่ามีทำใส่กล่องเป็นเป็นกล่องเลยนะกล่องสี่สิบชิ้นมั้ง นี่นี่หน้าใหม่หน้าใหม่ หน้ามะนาว นี่เป็นหน้าใหม่ของเขานะ มีมะนาวช็อกโกแลตส้มสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ลอดช่อง นี่เพื่อน
ฮอกไกโดนะ
นี่นมฮอกไกโดก็มาเพื่อน อันนี้เหมือนหน้าสไตล์เหมือนเค้กโบราณเพื่อนนี้
นะครับตัวนี้เป็นส้มโบราณ
เป็นแยมส้มเนี่ยเหมือนแยมส้มโบราณ
มอนคาราเมล
เนี่ยพัฒนาไปเรื่อยนะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นคาปูตัวเค้กก็เป็น กาแฟด้วย
นี่นี่สีสีสันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเนี่ย
ที่เหลือพวกนั้นจะเป็นชิฟฟ่อนวานิลา
นี่เพื่อนโอ้นี่แต่ร้านขายดีทุกร้านวันนี้วันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์อ๋อขนมเปียกปูนมชั้นร้านอร่อยเพื่อน เปียกปูนมชั้นร้านอร่อย มีองุ่นด้วยองุ่นไร้เมล็ด อินทผลัมแปดสิบ โอ้ร้านน้องปอนนี่ขายดีจริง ดูคนเพื่อน จ๋อเบเกอรี่จ๋อเบเกอรี่ โอ้ยเดี๋ยวนี้กระแสกำลังมาเลยเนี่ย ตอนนี้กระแสกำลังมานะตัวใหม่เขา นี่ โอ้ทุกคน น้องน้องขายนะน้องไม่ได้แจกนะเพื่อน เพื่อนทุกคนทุกคนเนี่ย โอ้โห
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยเพื่อน ขายเหมือนแจก เห็นไหมมันจะมันจะย้อนแสงนิดนึง อืมนี่ นี่มีใส่ทองด้วยเพื่อนๆมีทองมีทองเปลวด้วยร้ายปะล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้ายมันมีมีใส่เปลวด้วยเพื่อน ทำแบบร้านอาหารแบบร้านอาหารขนมว่าแพงๆนะเป็นทองคำเปลวเพื่อน นี่ชิ้นละสิบบาท สิบชิ้นแถมสอง นี่เขามารถห้องเย็นนะเพื่อนใส่รถห้องเย็นมาเลย จ๋อเบเกอรี่เพื่อนทุกคน ทุกคนทุกคน ธีมเขาสนุกสนานนะร้านนี้เขาจะมีไส้มีหน้ามากมาย ตอนนี้ที่ดังคือตรงนี้เนี่ยตัวนี้ มาใหม่พี่ยาโปรโมทให้อยู่ด้วยเนี่ย นี่ นี่เพื่อน ตัวนี้ก็ตัวนี้กำลังมาตัวนี้กำลังมา ประดับประดอยสวยงาม เราเลาะไปเรื่อยๆนะค่อยๆเลาะไป เอาคร่าวๆก่อนโอ้ยเดี๋ยวนี้มีนี่ด้วย ยำหอยนางรมเพื่อน โอ้มาถึงนี่แล้ว มียำหอยนางรมนะเนี่ยมีเครื่องเครื่องเคียงพร้อมเลย กะเพราพาเพลินเพื่อนกะเพราพาเพลิน ให้ข้าวที่แบบจุกๆเลยดูเขาใส่ข้าวเต็มเหนียวแล้วเพื่อนให้เยอะนะ ดูข้าวเขาเดีย อิ่มอิ่มจุกอะ อืม เนี่ยยี่สิบบาทเพื่อนยี่สิบบาท ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ปลาทอดพี่ป๋องเพื่อนปลาทอด ปลาทอดแคบหมูสวัสดีครับ
ครับ
มีแต่คนผมพี่ผงพี่ป๋องเห็นคลิปบอกว่าคลิปที่ขายปลายี่สิบบาทอ่ะมีแต่คนสงสารพี่ป๋องสงสารพี่ป๋อง น่าสงสารจังเลยเนี่ยสงสารไหมเนี่ยต้องสงสารป่ะ
สงสารครับ
สงสารเนอะ
มาได้
ช่วยมาแล้วทำไงมาอุดหนุนเนาะ
ปลาอันโปพิยาเขา
โปรพี่ยาเขาโปรพี่ยา
ขอบคุณครับ
มีแต่คนบอกสงสารคนขายสงสารคนขาย
โปพี่ยา
เออ
ปลาพี่ยาเขา
<laughs> พวกพวกเนี่ยคนขายจะกำไรไหมเนี่ยทำไมพี่ยาทำอย่างนี้พวก
ปลาพี่ยาเขา
ตอบตอบไม่ไหวเลย
ปลาพี่ยา
<laughs> เออ
พี่ยาเขาจัดโปรให้ลูกค้า
เออ พี่ป๋องอธิบายฟังนะเพื่อน
ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ยาเขามารังแกพี่ป๋องไม่ใช่นะเขาเขาเป็นเพื่อนกันมานานรักกันแต่ว่าเขาทำด้วยความ
ปลาของพี่ยา ใช่ใช่ปลาของพี่ยา เขาเขา เขาลงทุนให้เรา
อ่า
พอเราได้ทุนปุ๊บได้ทุน
อ่า
แล้วกำไรนิดหน่อยแล้วก็โปรให้ลูกค้าดู
อ่าใช่ เขาก็
วันชุดเบสบอลด้วย
ฮะ
เบสบอล
เออผมจะตีนะ
<laughs> เอาละเอาละ
ตีเบสบอลนะ
อ่ะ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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อยากจะตีเบสบอล แต่พี่ป่องอ่ะเราเป็นนักบอลไงเราเราตีไม่ได้
อ๋อ เออ นี่เพื่อนเราแซวกันเฮฮาเฮฮาตลาดนี้ตลาดแห่งความสุขนะเพื่อนมาแล้วมามีความสุขมายิ้มมาเฮฮากันนะ
พี่ยาโกดังฮา
โกดังแห่งความฮากระดังแห่งความอร่อยของถูกของของอร่อยเพื่อน อ่านี่กะหรี่ฟับเนยสดสวัสดีค่ะอุ้ย นี่ฮะมีไส้ถั่วครับนี่
ขึ้นไม่ทัน
ทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอีกที เดี๋ยวเขาดูเขาดูตอนทอดหน่อย นี่ข้างหลังเป็นถุงเท้าเพื่อนถุงเท้ามีมะนาว อ้าวอ้าว อ้าวพี่ยามาแล้วเพื่อน อ๋อนี่พี่ยามาแล้วไม่ไม่ไม่เดินมอง พี่ยาแซวแล้วพี่ยา เดี๋ยวขวัญใจยูทูบเบอร์เพื่อน <laughs> วันนั้นใครสนใจไปเราเปิดวาร์ปไปแล้วในในในคลิปนะเพื่อน มีวาร์ปในคลิปแล้วตามไปได้เลย เบมี่เบบี้มัฟอ่าเบบี้มัฟ เพื่อนตามไปได้เลยนะ นี่เพื่อน นี่
มันควรเป็นลังโฟมนะ
นี่เพื่อน พี่ยาบุกไหนคนก็แน่นตอนนั้นนะ มาแล้ว
ลังแบบนี้เลยอะค่ะ มันก็คือเขายกยกลังเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่ พี่ดูประชาชน ร้านหนูพี่ดาพี่ดาจะยกลังแบบนี้ไม่ได้ไง
ไม่ไม่พี่ยาไม่ยก พี่ยาไม่ยก
มีค่ะมีค่ะ
พี่ยาไม่ยกแต่พี่ยาไปเลย
ตอนนี้ พี่ยาไม่ยกพี่ยาบอกแล้วอะไรขายดี
นี่เพื่อน
ขายดีมาก
เพราะว่าวันแรกที่เราทำมานะเราไปไหว้ปู่ก่อนเลย
อืม
วันแรกที่มันเอามาเสนอ
ทำทำสวยด้วยเพื่อน
เรายกให้ปู่ไปเลยลัง
หน้าตาดีไหม
แม่ก่อนนะวันนั้นที่เราให้ปู่ไปลังนึงเนาะ
มามอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืมเค้กตัวใหม่จอเบเกอรี่เพื่อน
ไอ้บอลอันนี้เหมาได้ไหม
อะไรนะ
พี่ยาเหมา
พี่ยาพี่ยาถามประชากรตรงนี้ก่อน
พี่ยาเหมาได้ไหมนี่
เขายอมไหม
นี่ใส่ทองนะพี่ยามีทองด้วยมีทองด้วย
ดูดิ นะมีทองด้วยเฮ้ยใส่ทองด้วยเหรอ
โอ้โหขนลุกเลยขนลุกเลย
เห็นป่ะ ใส่ทองด้วยนะ
กินอันไหน
แบบร้านร้านแพงๆเลยทำอย่างนี้เลยใส่ทองอย่างเงี้ย
กล่องนี้เท่าไหร่ปอน
น่ากินจัง
สี่ร้อยค่ะ
น่ากินมาก
ไปดูอันนั้นดิ
ใจนี้เป็นฝอยทอง
อย่างเยอะอะชิ้นละสิบบาท
ร้านเนี้ยตอนนี้ขายแบบกระฉูดเลยนะ
กระชูด
พอมีพอมีตัวนี้มานะแบบลูกค้ามากกว่าเดิมใช่ไหมปอน
ใช่ใช่
ขายดีกว่าเดิม
ใช่
โทษ
เรตติ้งดีมากเลยตอนนี้
อืม
เอาใครที่ให้เก็บได้ขาย
นะคะโทษนะคะ ขายพี่ยาวกล่อง สอง ชิ้นร้อยหนึ่งอ่ะ
ใช่
ทำไว้ก่อน
ชิมได้เลยหยิบได้เลยค่ะ
เลือกไม่ถูก มีขายถูกครับมาได้เลย โอ้โห ดูดูเท่าเกกี้มาส่งของขวัญเนี่ย
พี่ยานอกนั้นก็จะหวาน
ดูเท่าเกกี้มาส่งของขวัญเนี่ย ดูเท่าเกกี้ส่งของขวัญเนี่ย
เยอะอ่ะกินไม่หมดอ่ะ
มาแล้วเท่าเกกี้
ต้องเลือกสักอัน
มาสามสิบแล้วน่ะ
ได้ค่ะ
หืม
เค้กจอเบเกอรี่ สิบสองชิ้นร้อยหนึ่ง
อยู่คลองสามคลองหลวงครับ
โอ้โหถูกมาก
อืม
ไอ้ยา
พี่ยา
โทรศัพท์โทรศัพท์เหีย
อันนี้ของใครอะรอแป๊บนึงนะ
ล้วงมือเลย
นี่
เอามาล้วงมือแล้วมันมันล้วงให้
ใครไลฟ์สดอยู่บ้าง
ผมไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่เนาะ อันเนี้ยร้าน
โอ้ย
จอเบเกอรี่นะขายดีตอนเนี้ย
คิดแล้ว คิดแล้ว
อืม
กินไง
อร่อยมาก เนื้อเค้กอะมันแบบ ฟู
ครับ
แล้วมันแบบว่ายังไงมันหวานไม่มาก คือดีอะ ดีมาก
เค้กไม่ส่งแล้วพี่ยา
ส่งไหมปอนไม่ส่ง
ตัวนี้ส่งไม่ได้ค่ะ
ตัวนี้ส่งไม่ได้หน้าเละต้องมารับที่โรงงาน
ใช่
เข้าโกดังอย่างเดียวขายขายจุดเดียวนะคะ
โอ้
อืม
มีที่โรงงานพี่ยาที่เดียว
ขายโกดังเลยเหรอ
อืม
ที่อื่นไม่มี
อืม
ที่อื่นไม่มีค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
พรุ่งนี้เปลี่ยนคำผู้จัดการ
คือมันลงตัว อันนี้มันจะเปรี้ยวใช่ไหมอันนี้ขนมปังมันจะหวานพอดี มันก็เลยรู้สึกว่ามันพอดี มันถึงขายดีไง
เจาะเบเกอรี่เลยครับร้อย
อืม มีมีมีทองหยอดด้วยเพื่อนมีทองหยอดไข่ไข่ก็เรียกทองหยอดไข่อะไรนะ
อร่อยมากเลย
ไข่แมงดาทองหยอดไข่แมงดาอันเล็ก
นี่นี่กล่องละร้อย ขอขอยืม
ๆเนี่ยเนี่ยกล่องละร้อยเพื่อนกล่องละร้อย
อันนี้กล่องละร้อย
เต้ใส่เลยป่ะ
โอ้
สิบสองชิ้น
กล่องละร้อยเดียวเป็นไอเดียดีมากเลย
เอาลังนะ ฝาลัง
เออ
เอาฝาหรือเอาลัง
อ๋อไม่ต้องฝา
มีแล้ว
ไม่ใช่
พี่ยามันเราต้องอย่าหยุดคิดพี่เราพัฒนาเหมือนพี่ยาพัฒนาไง
อืม
ได้ไง
หนูมีพี่ยาเป็นไอดอล
พัฒนาไปเรื่อยเพื่อน
จะบอกให้มีขายที่นี่ที่เดียวนะที่อื่นไม่มีมีที่โรงงานพี่ญาคนลุมที่เดียว
ใช่
คนไหนมารับของมารับได้ที่เดียวเลย
ที่เดียวค่ะจุดเดียวค่ะ
อืม
หน้าตาดีมากแล้วตอนนี้ขอบอกว่าทำมาวันละสองหมื่นชิ้นก็ไม่น่าจะพอ
เพราะมันขนไม่ได้
โอ้โห
ไม่พอค่ะวันนี้มาเยอะนะพี่ยาแต่ว่าพี่เขายกลังกันไปหมดแล้วค่ะ
ตอนยกเตาอบมาไว้นี้เลยไป
พี่ยาได้เหรอ
ได้ เตาอบไม่พอพี่ยามีไอ้ไอ้ปอน
อืม
ไอ้เบสเราอบตัวแล้วพี่ยาบอก
เฮ้ย เฮ้ยเตาอบเราแบบเบลอเลยนะพี่ยาซื้อมา ปอน
ได้ได้พี่ยา
ตัวละแปดหมื่น
นี่เลยนะ
จะได้สอนให้ฟรีด้วยไง
อ่าได้เลย
อ่ะนี่ปอนเขาบอกแล้วว่าไอ้ปอนมันบอกว่ามันจะสอนด้วยนะ
อืม
อืม
ปอนเดี๋ยว
ขา
ตู้อบมาไว้ตรงนี้นะ
ค่ะ
ทำไม
ยกได้เหรอ
ได้ตู้อบพี่ยามี
พี่ยา
แต่ต้องสอนเขาด้วยนะ
นี่ของใคร นะคะโทษนะคะ
สอนเปล่า
สอน
สอน
อันนี้ของใคร
อืม
สอนช่องไหน
บอสขา พี่ตุ๊กใช่วันนี้พี่ตุ๊กไม่มาพี่ยา
นี่พี่ใหญ่ให้สอนท่องไปตุ๊กเพื่อน
วันไปเจอพี่ยาสองคนวันเกิด
คนสักกลางลาว
อืมอร่อยดูดมืออ่ะ
อืมอะไรเดี๋ยวนิ้ว
อร่อยดูนิ้ว
อะไรเดี๋ยวนิ้ว อะไรเดี๋ยวนิ้ว
อร่อยจนต้องดูดนิ้วอ่ะ
อะไรเดี๋ยวนิ้วเพื่อน
อืม
พี่ยาวอะไรเดี๋ยวนิ้ว
อร่อยจริงพี่ยาไม่โกหกอยู่แล้ว
พี่พิยาถือกล่องละร้อยนะ
เนี่ย
กล่องเล็ก
อร่อยอ่ะ
โอ้เซอร์ไพรส์
มันนี่
เห็นไหมพี่ยาบอกแล้ว
เซอร์ไพรส์ โอ้
เยอะเกิน
อืม
โอ้เซอร์ไพรส์
เหมือนวันนั้นมันจะอะไรที่แย่ๆมันมันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ก็คือเป็นวันเกิดพรใช่ไหมก็คือวันตั้งแต่วันนี้
นี่วันเกิดน้องปอนเพื่อน จอบไปกันเลยวันนี้เป็นเกิดเขา
ไม่มีมีทิชชู่ให้พี่ยาไหม
ที่แย่ๆมัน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 ผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้วก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
เดี๋ยวพิมพ์พิมพ์มาใหม่ โรงงานอยู่คลองฝางคลองหลวงครับปทุมธานี
ก็ขอให้พรน่ะ พรมีความสุข แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่ว่าอะไรอะไรอะไรก็มาทำเราไม่ได้ถ้าเรา
ได้ไหม
โรงงานอยู่คลองคลองหลวงครับ
เป็นคนดี นะพี่ยาเชื่อว่าพรเป็นคนดีแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่เหยียบย่างมาเข้าในโรงงานเราใช่ไหมเขาเป็นคนดี
ปักหมุดมาได้นะ จีพี เอส
เขาถึงได้เจริญเติบโตได้ทุกวันนี้นะถามว่าโตเยอะไหมโตเยอะ
เยอะมาก
นะทุกสิ่งอย่างคนเราอ่ะไม่มีใครหรอกที่จะได้แต่สิ่งที่ดีๆมาแต่ละวันอ่ะมันต้องมีดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะแต่พี่ยาเชื่อว่าปอนอ่ะ เอาอยู่เนาะเพราะปอนอยู่ข้างๆพี่ยาพี่ยาจะไม่มีวันทิ้งหนู นะ ขอให้หนูขายดิบขายดีแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ
เพื่อนทราบซึ้งเลยเพื่อน
ปังปังปังอย่างเดียวเลยทุกวันนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ปอนอ่ะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ
สวัสดีครับ
อืม เนี่ยเพื่อน
สิบห้าชิ้นร้อยนะใช่
ทราบซึ้งไหม
ของพี่ยามาพี่ยาก็รักหนู
สนใจสินค้า
เนาะ
ไปนะ
ไป
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
อ่า
ฝากร้านด้วยนะคะ
ครับ
สนับสนุนเขาด้วยดูดินะเป็นไป
ไม่ทัน
ได้พวงมาลัยมา ไป
ปู
ขายกันไม่ไม่ทันแล้ว
อืม
ไม้นี่คือผักบุ้งนา ทำไมไม่ไปฝากยาวขายไปเลย ไปดิเอาไปเลยไปวางเลย ไปวางเลย ผักบุ้งนาเนี้ย นี่นี่ผักบุ้งมาจากแปดริ้วนะเก็บ เก็บมาจากแปดริ้วนะ
<coughs> ยอดอ่อนๆเลยเพื่อน
กำเท่าไหร่ สามกำยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบ
เนี่ยไปผัดโคตรลอยเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
ที่อื่นขายสิบบาทนี่ขายขายกรัมยี่สิบ
ผักบุ้งนามีทุกวันไหม มีทุกวันบ้านก็อยู่ที่แปดริ้วเนี้ย เก็บมาจากแปดริ้ว
อืม เก็บผักบุ้ง
นะไป ก็มี ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็มีขนมชั้นสิบห้าบาทขนมชั้นแปดริ้วเหมือนเดิม อร่อยเหมือนเดิมห่อละสิบห้าบาท ขนมเปียกแปดริ้วสิบห้าบาทเหมือนเดิม ไปแล้วก็ร้านเค้กสุดติ่งกระดิ่งแมวตอนนี้ ดังไกลไปถึงขอนแก่นแล้วนะ เค้กสุดติ่งกระดิ่งแมวตอนนี้สาขาสองพี่ยามีแล้วนะตามกันไปเลยนะคนไหนที่อยู่ขอนแก่นอยากกินเค้กสิบบาทเค้กหน้านิ่ม ตามไปเลยตอนนี้เขาดังไกลไปถึงขอนแก่นแล้วนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนเอาไปขายนะเนี่ย
นี่พี่ยาไปถึงขอนแก่นแล้วเอาไปขายที่ขอนแก่น
บ้านอยู่ขอนแก่นด้วยพี่
เอาไปขายแล้ว
อันนี้ตามข่าวอยู่นะ
กระดิ่งแมว แพ็กเกจดูดีกว่าเดิมเห็นไหม
ปรับแพ็กเกจจิ้งใหม่
แพ็กเกจดีกว่าเดิมเนาะ ขายดีเหมือนกันร้านเนี้ยขายดีไม่แพ้กัน มีแค่สองร้านตอนนี้มีแค่สองร้านนะเค้กอ่ะ เมื่อวานเนี้ยขายดี พี่เอก เป็นเอกชาแนลนะ
โอ้นี่นี่
เมื่อวานแจกด้วย
พี่เอกถ้าถือว่าข้างในมันขาย เอามาขายข้างนอกบ้าง
ดีหมด
เออ เอามาวางขายข้างนอกบ้าง
แล้วร้านนี้ขายได้เยอะเหรอ
ใช่ใช่เขาขายให้เราเราขายด้วยต้องออกหลายๆทางมันถึงจะดีทุกอย่าง ขึ้นไปไปโดดขาย ขายได้กี่ขวดก็คือที่ของเขาเข้าใจไหม ห้าบาทตัวนี้มียาชอบ
ลูกชิ้นห้าบาทร้านเป็นเอกเพื่อน
แล้วก็ข้าวขาหมู
คนวันนี้คนเยอะนะ
ข้าวขาหมูกตัญญูนี่ไม่ต้องพูดถึงขายดีเมื่อวานเนี้ย ขายได้เท่าไหร่มาสัมภาษณ์เขาหน่อย เมื่อวานขายได้เท่าไหร่
ขอโทษนะครับ
ค่ะ เฮ้ยพี่เอกดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหม้อ
อย่าห้ามอง
ห้าหม้อวันเนี้ย ห้าหม้อเลยนะวัน เนี้ยมากันเลย อยู่ได้ถึงเย็นไหม อยู่ได้เย็นๆเลยไหม ฮะ ไม่มั่นใจลูกค้ารีบมา
<laughs> ไม่ไม่มั่นใจ
ห้าหม้อนี้ก็ไม่มั่นใจนะว่าจะหมด จะหมดสักตอนบ่ายสองหรือเปล่า รีบมาเลย
เมื่อวานห้าหม้อประมาณบ่ายโมงสี่สิบเที่ยงสี่สิบ
เที่ยงสี่สิบหมดห้าหม้อ
อืม
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยดูดิ ห้าหม้อจริงๆแล้วหม้อไม่ใช่หม้อธรรมดานะหม้อยักษ์หม้อวัดอ่ะ
หม้อวัด
ไปยืมหม้อวัดมาไม่ใช่เหรอได้ข่าว
นอกวัด
ใช่ค่ะสองใบ ไปยืมหม้อวัดมา
<laughs> ไม่ทันไม่ทันยืมมาวัดมาสองใบเพื่อน <laughs> ไม่ทันเพื่อนต้องยืมมาวัดมาก่อนมาชั่วคราวก่อน
ไปยืมหม้อวัดมา ร้านจ้อจ้อยักษ์ เมื่อวานแม่ค้าบอกว่าเอาจ้อแบบแพงๆมาขายหน่อย ป้าคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าเอาจ้อแบบแพงๆที่ชลบุรีอ่ะไปติดต่อเข้ามาเลย
อ๋อที่ปูเยอะ
ใช่เอามาขายที่นี่เลยลูกค้าแบบอยากกินของแพงๆ
อยากกินกินแบบเกรดเกรดธรรมดาเกรดแบบเอาพรีเมียม
เกรดแบบ เกรดพรีเมียม เมื่อวานเนี้ยร้านเนี้ยขายหมูแผ่นได้สองร้อยโล
อืม
ร้อยโลเนี่ยร้าน
แต่ร้านเมื่อวานขายดีมากคนแน่นเมื่อวาน
สองร้อยโลเลยพี่หมูแผ่นทอดกับแคบหมูทอด แคบหมูมีกี่โลวันเนี้ย แคบหมูมาร้อยโลไม่พอหรอก
พี่ยาตีได้เลยป่ะ
ได้เดี๋ยวเรารอจังหวะ
ขายเหมือนเดิมถุงละห้าสิบ ถุงละห้าสิบเหมือนเดิม แล้วก็น้ำ น้ำโค้กวุ้นแก้วละยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
กล้องจริงครับ กล้องจริง
เนี่ยครับ ครับเป็นพี่ยาปาดเหงื่อแล้ววันนี้อากาศเริ่มอากาศร้อนเนี่ย เดี๋ยวเราวันนี้เราแค่นี้ก่อนนะลงไลฟ์นิดนึงก่อน หรือจะไม่ลงดีเออเอาอีกหน่อยก็ได้อ่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ยังอยากดูอยู่
เมื่อวานเนี้ยยายเขาเอาไก่ชิ้นเล็กมาทำใช่ไหมพี่ยาบอกไม่เอา
โทษครับ
ต้องหมูชิ้นเท่านั้นห้ามเอาอย่างอื่นมาทำวันนี้วิ่งให้ไปซื้อหมู ไปซื้อหมูที่ไหนนะที่เบตาโก ที่เป็นชิ้นที่เขาแล่ไว้แล้วอ่ะให้ทำเลยถ้าไม่มีหมูชิ้นห้ามขายเด็ดขาด ไม่เอา เขาบอกว่าไม่มีหมูใช่ไหมเมื่อวานเขาเอาไก่ชิ้นเล็กมาทำใช่ไหม พี่ยาบอกว่าไม่เอา จ่ายตังค์ให้เขาด้วย เนี่ยราดหน้ายี่สิบต้องหมูชิ้นเท่านั้นนะวันนี้มาเลยวันนี้พี่ยาบังคับให้ใส่หมูชิ้นอย่างเดียวเลย แล้วก็ น่าน่าจะมีไม่ไม่ไม่เยอะ
เดี๋ยวเอามาจากเพื่อน
นะครับ ส่งง่ายน้ำร้อนครับ จะเหลือแค่สิบ
ไปถ่ายได้เลย
นี่ฮะ
ไปถ่ายได้เลยถ่าย
ปลาสามสิบบาทเดี๋ยวพี่ยาจะฝากให้ดู
ก็นะครับ
แกงไตปลาพี่ตังไม่อ่านคอมเมนต์บ้าง
อ่านอยู่ผมตอบอยู่ครับ
ตอบไม่อ่านให้นายาได้ฟังเอาจากอะไร
ปลา
อย่างเงี้ย
ไตปลานี่ขายดีมากเมื่อวานขายได้สองหมื่นบาท
ไตปลาอย่างเดียวสองหมื่นเพื่อน
ขายได้สองหมื่น เออวันนั้นพี่ยาพาไปซื้อผักถูกเห็นไหม มะเขือถุงละร้อย ถั่ว ห้าโลหนึ่งร้อยบาท มัน
ที่มี
ถุงละร้อยหกสิบห้าโล คือมีแต่ของถูกมันไม่ไม่แพงไงตอนเย็นต้องไปตอนเย็นนะวันหลังเดี๋ยวพี่ยาจะพาไปเฮ้ยวันนี้ไปได้นะ
วันนี้วันอาทิตย์พี่ยา
แต่ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อไงเราต้องไปวันศุกร์
คนเยอะ วันนี้พี่ยามีปากกาไหม
ปากกาไหม ไม่มีปากกาไหมนะ
เยอะเยอะ
อ่ะไปไปไปปากกามีไหม
ตอนนี้ผมบอกพี่ยา
ถ้าไปดูข้างในก่อนไหม ถ้าไปดูข้างในก่อนมา เอาปากกามายืมหน่อยเร็วๆเซ็นชื่อเขาหน่อย ร้านนี้ร้านน้ำมาใหม่มาใหม่มาใหม่เดี๋ยวค่อยแวะมาพี่เอก ขวดเท่าไหร่เนี่ย
โอเค
ขวดไหน
เดี๋ยวเราแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ
ถ้าคนไหนอยากซื้อไปขายเป็นขวด ขวดละห้าสิบ